การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง สวัสดีทุกท่านครับสำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนั้น เป็นการใช้สิทธิ์ในการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งณที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้ง โดยผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนั้นจะต้องยื่นคำขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน ก่อนวันเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้ง ต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น โดยผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนจะประกอบด้วย 1. ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีถิ่นที่อยู่ซึ่งอยู่นอกเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาน้อยกว่า 90 วันนับถึงวันเลือกตั้ง และ 2. ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้ง สำหรับช่องทางหรือวิธีการในการลงทะเบียนนั้น ท่านสามารถสอบถามได้จากสายด่วนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโทร 1444 หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือทุกท่านสามารถติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube ของผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านและหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับในหมวดเพลย์ลิสต์การเมืองและการเลือกตั้งขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ